เพื่อนๆนะคะสนใจนะคะ กำลังมองหาที่พักนะคะที่ลูกค้าชอบมาดูทะเลหมอกนะคะมาดามเรียนเชิญที่ Boathouse นะคะ Boathouse รีสอร์ทของเรานะคะจะอยู่ที่ทางใกล้ๆกับทางขึ้นตรงเขาพะเนินทุ่งนี้เลยนะคะใช้ระยะเวลาเดินทางไม่ไกลนะคะ จากที่รีสอร์ทนะคะมาถึงทางเข้าที่สามยอดใช้เวลาแค่ประมาณ20กว่านาทีนะคะแล้วก็จาก ด่านสามยอดขึ้นมาตรงนี้อีกก็ประมาณชั่วโมง กว่าๆหน่อยนึงนะคะเพราะรถมันจะวิ่งเร็วไม่ได้นะคะเพื่อนแล้วก็เส้นทางนะคะมาดามถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะเส้นทางก็วิ่งวิ่งขึ้นมาได้ไม่ถึงขั้นแยกนะคะก็ดีนะคะก็จะมีผ่านทาง ขึ้นเขาชันๆนิดเดียวนะคะนิดเดียวบรรยากาศสดชื่นดีมากๆนะคะเดี๋ยวมาดามจะไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะกลับนะคะจะแวะไปดูที่จุดที่เข้าไปเดินดูผีเสื้อกันไม่ทราบว่าวันนี้จะมีไหมนะแต่ว่าวันนี้มาดามเดินทางมาจากที่ Boathouse นะคะ ที่ Boathouse ของเราก็เมื่อเช้ามาดามออก 5:40 นะคะมาถึงนี่ประมาณ 7:15 น.มาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆแวะถ่ายแวะข้างทางนะคะถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้าง แล้วตอนนี้มาดามนั่งอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เรียกกม36นะคะเพื่อนๆจะเป็นจุดที่ชมทะเลหมอกที่เขาพะเนินทุ่งนะคะมาดามพามาพอดีโชคดีมีสัญญาณนะคะก็เลยพาเพื่อนชมบรรยากาศสดๆนะคะที่บนเขาพะเนินทุ่งแบบนี้นะคะ วันนี้โชคดีนะคะวันนี้ก็หมอกก็สวยพอสมควรนะคะเพื่อนๆเพราะเมื่อ2 วันก่อนฝนตกนะคะหลังจากฝนตกแล้วนะคะ อีกวันถัดๆมาหมอกก็จะสวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ฝนก็จะตั้งเขาแล้ว น่าจะตกอีกหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าตอนที่มาดามมาถึงใหม่ๆเมื่อกี้เนี่ยแดดออกให้มาดามได้เก็บภาพสวยๆกลับไปฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็สำหรับที่ Boathouse นะคะ ช่วงนี้เราออกเป็นแพ็กเกจนะคะเพื่อนๆพาชมทะเลหมอกแบบนี้นะคะพร้อมกับที่พัก1 คืนนะคะพร้อมกับอาหารเช้าที่มาดามเป็นจะชงเป็นกาแฟสดมาให้แบบนี้นะคะ กาแฟสดแล้วก็จะเป็นพวก อาหารเช้าก็จะเป็นพวก ไส้กรอกนะคะเพื่อนหรือเป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังแบบนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆทางในระหว่างทริปด้วยนะคะแล้วก็ ราคาของเราก็จะเป็นจัดเป็นแพ็กเกจ 1,800 บาทต่อท่านนะคะจะมีที่พักนะคะห้องวิวทะเลสาบนะคะ1 คืนนะคะแล้วก็เป็นค่ารถขึ้นมาชมตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับ ลูกค้าที่มาเรารับตั้งแต่2ท่านขึ้นไปนะคะจะเป็นรถที่ใช้เดินทางก็จะเป็นรถ Ford 4 Wheel นะคะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าจำนวนคนตั้งแต่4ท่านขึ้นไปนะคะเราก็จะฟรีนะคะเพิ่มเป็นอาหารมื้อเย็นให้เพื่อนๆ ได้รับทานด้วยนะคะจะเป็นแพ็กเกจที่คุ้มมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนที่เราไม่ได้จัดนะคะเพื่อน2ท่านนะแต่ตอนนี้เราจัดให้ในราคา 1,800 บาทต่อท่านนะคะได้ทั้งที่พักนะคะแล้วก็ได้ ค่ารถมาชมทริปที่นี่นะคะที่เขาพะเนินทุ่งนะคะแล้วก็ถ้ามา4ท่านก็จะเพิ่มเป็นอาหารมื้อเย็นฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นบรรยากาศด้านหลังไหมคะ สวยนี่ในน้องแอดมินของเราน้องโอ๊ตนะคะมาถ่ายภาพให้มาดามชมบรรยากาศ สดๆนะคะตอนนี้คนด้านหลังเขาก็จะมาถ่ายรูปกัน เก็บภาพคนเป็นลานนะคะบนที่จะเป็นลาน เป็นลานที่คนเข้าขึ้นมาดูนะคะเขาจะทำเป็นลานไว้ คนก็จะขึ้นมาถ่ายรูปกันนะคะ มาดามจะแพนกล้องไปให้ดูบรรยากาศที่เพื่อนๆเขาขึ้นมาถ่ายรูปกัน ถ้ามีแดดออกเราก็จะสวยนะคะภาพวันนี้ท้องฟ้าเมฆก็สวยนะคะเพื่อนเมื่อกี้มาดามถ่ายรูปไปตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นสวยนะคะถ้ายังไงถ้า Hidden White พาไปได้ทุกที่นะคะเพื่อนๆ Hidden White คาเฟ่ในรีสอร์ทเราจะมีคาเฟ่นะคะ